จังบ่ เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขาเซียนอัด
มันเซียนอัดฟางอีหยัง เมื่อคืนมันเบิ่งยูทูบเบิดคืน มันว่าบ่เคยเขียน บ่เคยฮอดขับรถ โอ้ย
เป็นในหนัง เฮ็ดเงินแสนให้เขาได้หลายเจ้า
ก็เลยปีนี้อยากได้เองนะ
บ่เคยขับจักเทื่อเลย
<laughs> ถามว่า เอ้า แล้วซื้อมาหยัง อยากลองซื้อ เพิ่นว่า
อยากลอง โอ้ย
แน่นอนบ่
เนาะ เฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียด เออ อยากขับลองของ
อยากลองของก็เลยไปเสียเงิน 250,000 ซะ จังบ่ นี่ เสื้อตัวละ 250,000
เขาปรับอีหยัง
สนใจบ่
เอาว่ามันแน่น
มันแน่น มันแน่น บ่ฮู้ดอก ปรับหยังบ่ พากันเฮ็ดหูนั่นใส่เมื่อคืนก็เบิดคืน เกือบมันแม่นบ่ได้ไปลอยกระทงนำเขา เอา ฮะ จักสิได้พอก่อนบุ <laughs> รถก็ใหม่ คนขับก็ใหม่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง บ่เคยอัดจักเทื่อเพิ่นว่า อันใด อันใดมันคือบ่ลง อันนี้เด้ มันก็ตอมเข้าตอมเข้าอยู่เด้ มันก็สิตูดมาเทื่อละน้อยละน้อยละน้อยไง เจ้าก็อย่ามาเฮ็ดให้ข่อยใจเสียนะ เอาแล่น แล่น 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 ยายแล่น <laughs> เอาสิแล่นหยัง กล้องเฮาก็ซูมได้ โอ้ย นี่เด้อ ถ้าเบิ่งก้อนแรกเด้อ เอฟซี มันสิเป็นจังได๋ โอ้ย พอได้หัวไปแต่ละมื้อ ผู้ใดเครียดๆ นี่มาเบิ่งคลิปข่อยนี่ หัว เอามันคือนานออกแท้ ยามใดมันสิออกนี่ พอล่นได้ละล่ะ มาแล้ว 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 เย้ ฟางก้อนแรกของข่อยเด้อ นี่เด้อ มาตรฐานบ่ มาตรฐานบ่ อุ้ย งามปานนี้เลยเว้ย
ก่อนเขาออกมาแล้ว
แน่นอน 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 โอ้ หน้านี้นี่หมานเด้อสิบอก เทื่อแรกเลยเด้อนี่ โอ้ย เอ้า คิดเบิ่งว่าปีที่แล้วมันเก่งส่ำใดอะ รถเกี่ยวมันก็บ่เคยขับ มันก็ยังหาญขับขึ้นขับลงเทรลเลอร์มันได้ มันก็ยังเกี่ยวของมันได้คือกันล่ะ เอ้า อย่าว่าแต่หมู่เจ้ายอมมัน ข้อยก็ยังยอมมันคือกันล่ะซุมื้อนี้ เฮ็ดไป เอฟซี ซื้อรถทำมาหากินนี่บ่เคยว่าเลย ดีกว่ามันไปซื้อเหล้าซื้อยาซื้อแนวบ่เป็นตาเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเนาะ ในเมื่อมันมักแบบนี้ มันอยากเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าห้ามมันก็บ่ฟังนะ เฮาก็ซัพพอร์ตกันไปเรื่อยๆ สามก้อนแล้วว่าซั่น <laughs> เจ้าก็สิย่างนำดากมันนำก้นไปจั่งซี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ อุ้ย เจ้าเบิ่ง ผู้ใดละว่าหมู่ข่อยสบาย เบิ่งแนวนี้ แล่นนำไงว่าซั่น กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทนี่บ่ง่ายเด้อ นี่เด้อ งานแรกแหกสิหมาน แน่นอนบ่ เป็นได เป็นไดอาจารย์
ไป เฮ็ดงานแล้ว กลับบ้าน มีมนต์มาอัดนี่
โอ้ หาว่า
เอา ผัวเกี่ยวข้าวเมียก็อัดเฟียงตัว ไล่ด่ากันไปเลย
มันแน่นเหรอ หรือมันจั่งใด อ่ะ ปรับ ปรับ
มันบอกมันก็ปรับ
อย่าจอดดน อยากอายเขา
เฟียงไว้ทั้งทีไหม
โอ้ ได้ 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 ลูกพี่ได้ ได้ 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 ได้ครับ
โอเค
โอเค
You know ดองดอง
โอเค รู้เรื่อง
ไป
แล้วพอดีแล้วเนาะ กูเห็นแต่ขาวๆ อยู่
เกือบพูดเนาะอีหลา
มื้อนี้งานแรกผิดพลาดนิดหน่อย บ่เป็นหยัง
100 ก้อน 100 ก้อนมื้อนี้
100 ก้อน สาธุ ไป
ตายแล้ว มันกรีดยาง ไม่งั้นเรียก
ยาง ยาง ยางให้เขากรีดแล้ว ยางให้เขากรีดแล้ว
ยางให้เขากรีด
ให้กรีด 2 เดือน เดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวแล้ว ปลูกมันแล้ว เขาจะไปเกี่ยวต่อ ไอ้ไปกรีดต่อ
เอา มันไปมันก็หมดแล้วเนาะ
กรีด นี่แหละเขาก็กรีดช่วงหน้าหนาวนี่ล่ะ มันยังสิออกดี ใบมันหล่นอยู่ว่ามันยังได้กรีดจักเดือน 2 เดือนก็ไค พอได้เงิน 3-4 หมื่นนำเขาอยู่ มีหลายกะเมื่อยหลาย <laughs> บ่แม่นว่ามีหลายแล้วบ่เมื่อยนะ บ่เฮ็ด ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะ ก็เฮ็ดไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเฮ็ดมาเนาะ เฮาก็เป็นลูกเป็นหลาน เฮาก็เฮ็ดต่อ เป็นหยัง
แบกเบิ่ง
โอ้ แบกเบิ่งว่าซั่น อันใส่แบกสอบข้าวนี่ยังบ่เครียด อันปานให้แบกก้อนเฟียงได้นี่ อิหยังก็ แม่นอยู่ แต่ว่ามันแพงกว่าข้าว เจ้าคือบ่เอารถเกี่ยวเจ้ามาตีตลาดแถวนี้แน่นี่ <laughs> สุก ถามเกี่ยวแฮงดิบๆ นี่นะ <laughs> เอาเฟียงออกแน่ เอาตายแล้ว เอาถือแน่ยาย เขาด่าหัวแล้ว <laughs> เอาถ่ายแน่นมาทั้งครบ
มึงกดเล่นยังนี่
ยัง มันกดไปแล้ว มัน
จัดคูโบต้ามาใหม่ค่ะ ML 50 เขาเรียกอะไร HD ยี่ห้อหยังนี่ โอ้ย L 50 ตัวใหม่นะ รุ่นใหม่ เอารุ่นนี้มาก็พอดีค่ะ งานนา งานนา เฟียงมันคือพันเผาอยู่ตรงนี้ จังหวะ มันต่ำโพดบ่ ปรับแขวแล้วมันจำดิน ไปจัดหนักเลยสัปเหร่อใหม่ทุกอย่างค่ะ วันนี้มันหมานลงงานมื้อแรกอัดฟางนะคะ เราติดตามตอนต่อไปจ้ะ กับก้อนละ10 กว่าบาทนี่เลยนะคะ 10 กว่าบาทหรือเปล่า ในนา ถ้าเป็นอุ้มอุ้มออกมานำทางกะหลายคือกัน แพงอยู่ อุ้ยเกี่ยวเขาบ่หลอนกันหรอวะ ห้อยรถหน่อยมัน ยังติดขัดอยู่ ว่าถ้าเราลงโตเนาะ ต้องปรับอีกนิดนึง เริ่มฮ้อนแดดแล้วจ้ะพี่น้อง มันเป็นหยัง
มันตกหาย
ก็มันแขวนอยู่นี่ เอาอันนั้นก็เอาออกสิ
อ๋อ นี่มันเสียบนี่
ว่าแม่นที่มันมีสองอันที่มันแถมมานำรถนั่นแหม
มันตกหาย
สิไปหาใส่อะ
แม่มองสลักลอตเตอรี่นั่นไง ต้องไปเปลี่ยนอยู่นะ
อยู่บ้านมีไหมทางนั้น ไปละ สิไปหาไสน้อนี่เนาะ อ่ะ เอฟซี พอส่ำนี้ละเฮา อันย่าง อันย้ายก้อนเฟียงนี่ก็เมื่อยละ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกกำลังใจ ไปละค่ะ บ๊ายบาย